มาเปิดตัวคลิปแรกกันนะคะสำหรับใครที่อยากให้กิ๊กรีวิวเจ้ากระบะว่าที่ร้านเนี่ยมียี่ห้ออะไรบ้างมีรุ่นอะไรบ้างนะคะ วันนี้จะมาเปิดกุสต็อกให้ทุกคนได้ดูกันนะคะมาเริ่มที่คันแรกเลยอย่างคันนี้นะคะ ก็จะเป็น Ford Ranger สีดำคันนี้เลยดุดันไม่เกรงใจใครนะคะ ได้ล้อแม็กแบบนี้ไปสวยๆเลยใครที่แบบชอบ Ford โดยเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะคะกิ๊กก็มีมีทั้งสีดำมีสีขาวด้วยแล้วก็ถ้ายังไม่ชอบชอบแบบโตโยต้าแบรนด์หลักนะคะ เป็น Hilux Vigo นะคะกิ๊กก็มีแต่ว่าถามว่า Revo มีไหมกิ๊กก็มีเหมือนกันนะคะ มีทั้งแบบพวกแคบสูงนะคะ แคบเตี้ยสี่ประตูคอกมีให้หมดทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวแพนให้ดูนิดนึงเนาะเนี่ยก็จะมีอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยมีรีโวมีดีแม็กจัดทรงลงล้อมาให้เยอะมากๆนะคะ แถมมีในส่วนของมิตซูเราก็มีเดี๋ยวกิ๊กพาไปดูหน้าเต็นท์ค่ะ ตามมากันเลย นี่นะคะมีให้เลือกเยอะมากๆเนี่ยมิตซูที่กิ๊กแจ้งไปก็มีปีใหม่มากเป็นโฉมใหม่ด้วย แล้วก็ได้เป็นสีส้มนะคะ แล้วก็ยังมีพวกอีซูซูอีกมากมายนะคะรีโวปีใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ถ้าลูกค้าสนใจนะคะยังมีกระบะให้เลือกอีกมากมายเลย ก็ถ้าสนใจนะคะเหมือนเดิมจิ้มมาหน้าโปรไฟล์กันได้เลยเดี๋ยวคลิปอื่นๆกิ๊กจะมาลง detail ให้นะคะ ว่าผ่อนเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ